ทักทายกันหน่อย ไปแล้วอัดแล้ว
อ่ะสวัสดีครับ
안 녕하세 요. 저는 컵더입니다.
คิมมอนครับผม
เออเออเออเยโซโยเบียสกระยโตเยโอเคโนสกระมึงอ่ะ
ไม่อยากกินข้าวกับพ่อแม่เหรอวันนี้
อยากครับ
โอเควันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นอกจากเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็ยังเป็นวันเกิดของแม่หลงแม่คอปเตอร์ด้วยนะครับผม อืม
เดี๋ยวจะมี insert ตรงนี้นะครับผมแม่คอปเตอร์
ใช่เป็นหน้าแม่หน้าแม่ยิ้มแม่แม่ยิ้มอยู่โอเคแล้ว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 ก็ ก็เลยดีใจกับคอปเตอร์ด้วยครับ ที่
ขอบคุณนะพี่ดีใจกับผมที่แม่เกิดวันนี้
ที่ ที่แม่ แม่เกิดวันนี้เพราะงั้นคอปเตอร์ก็เลยตลอดชีวิตคอปเตอร์คอปเตอร์ไม่เคยออกไปออกเดทอะไรเลยเพราะว่าต้องกินข้าวกับครอบครัว
Fun fact ไม่เคยจริงๆ ไม่เคยวันวาเลนไทน์ผมไม่เคยได้ไปเดท
น่าสงสารสักปีไหมเราอ่ะ
รักไม่ยุ่งอะครับมุ่งแต่งานอะครับ
งานไม่ยุ่ง
แต่พอดีว่าคนรักทำงานด้วยกันครับ
หมายถึงผมเหรอ
เปล่าหมายถึง
บาส
บาส
สวย
ถูกไหม
มาสัมภาษณ์ต่อยบ้ามาเลย
ถ้าอย่างนั้นขอเลยวันนี้เป็นวาเลนไทน์อยากให้บอกรักโดยที่ไม่มีคำว่ารัก
บอกรักเลยที่มีคำว่ารัก <coughs> คุณคุณนะ
คุณคุณเหมือนกัน
โอเค
เนี่ย
คิดถึงเป็นห่วงเป็นใยอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่า
สบายดี
สู้ๆนะ
อันนี้คือ
มันอบอวลไปด้วยความรักครับ ดูของน้องผมน้องผมเป็นเจ้าคารมคมคาย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยผมรู้สึกได้
รู้สึกถึงความรักเหรอพี่
รู้สึกหิวมากเลยตอนนี้ใช่ไหมรู้สึกรักเลยเออเฮ้ยน่ารักน่ารัก มันตัวพอดีกันเลยนะเนี่ยเออใช้ได้เลย
อ้าวอ้าวอ้าว
ใช้ได้ใช้ได้
มีเหลืองแล้วอ่ะต่อครับว่าไงครับ
งั้นบอกรักคุณแฟนหน่อย
ครับผมก็เนื่องในโอกาสวาเลนไทน์ครับผมก็ขอบคุณทุกความรักนะครับผมที่คอยสนับสนุนเราคอย support พวกเราทั้งสองคนนะครับผมก็พวกเราก็ได้รับมาเต็มๆเลยพวกเราเห็นถึงความแบบว่าความรักของทุกคนจริงๆความคิดถึงของทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักพวกเรามานานแล้วคอยสนับสนุนพวกเรามานานแล้วหรือว่าใครที่จะเพิ่งรู้จักพวกเราไม่นานมานี้ครับผมก็สัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับผมตั้งใจเขาเรียกว่า พัฒนาตัวเองเนาะเพื่อที่จะทำให้ทุกๆผลงานดีขึ้นเพื่อตอบแทนทุกๆคนนะครับผมที่มอบความรักให้กับพวกเราสองคนนะครับ
รักเด้อ จุ๊บจุ๊บ คิดถึงมาเจอกันบ่อยๆขอให้วาเลนไทน์นี้เป็นทุกวันของเรานะครับ